สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบ กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์ จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันศุกร์รวมถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ ในภาพของรายสัปดาห์ก่อนละกันนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ย มีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ โดยวันที่ดัชนีปรับตัวลดลงเนี่ยมันลดลงแรงกว่าวันที่ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ มันเลยทำให้ภาพรวมเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยออกมาติดลบกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ มีเพียงแค่ตลาดหุ้นจีนที่สามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า ตลาดหุ้นจีนในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดทำการเพียงแค่สามวันเท่านั้นเองนะครับ วันพฤหัสและศุกร์เนี่ยปิดทำการไปเนื่องในเทศกาลที่ ถ้าสากลก็เรียกว่า Dragon Boat Festival นะครับ แต่ว่าถ้าคนไทยเราเรียกกันก็เทศกาลไหว้บ๊ะจ่างนั่นแหละนะครับ หุ้นไทยก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเช่นกันนะครับ ทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็ห้าวันติดลบไปถึงสามวันนะครับ บวกแค่สองวัน วันที่ขึ้นขึ้นน้อยนะครับ แต่วันที่ลงลงแรงนะครับ ภาพรวมออกมาเนี่ยเลยติดลบไปเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสำหรับตลาดหุ้นไทย ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันถือเป็นสัปดาห์ที่มีข่าวร้ายเนี่ยที่ มันมี พลังเหนือข่าวดีแล้วกัน ใช้คำอย่างนี้แล้วกันนะครับ เนื่องจากข่าวร้ายเนี่ยมันใหญ่กว่าข่าวดีนะครับ โดยหลักๆเลยนะครับ มันมาจากเรื่องที่ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อนะฮะหรือว่าการแพร่ระบาดรอบใหม่ในสหรัฐเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยมันสูงในระดับใกล้เคียงกับช่วงปลายเดือนเมษายนหรือว่าต้นเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันพุธพฤหัสเป็นต้นมาเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อในสหรัฐนะครับยังมันยังเพิ่มขึ้นในระดับ มากกว่า สี่หมื่น รายตลอดเลยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะรัฐใหญ่ๆ อย่างพวกแคลิฟอร์เนีย เท็กซัส ฟลอริดา หรืออะไรพวกนี้นะครับ ผู้ติดเชื้อเนี่ยเกิน ห้าพัน หกพัน คนต่อวันตลอดนะครับ เลยทำให้ นักลงทุนเนี่ยเกิดความกังวลว่าเอ๊ะเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ฟื้นตัวเร็วอย่างที่คาดหวังกันไว้ในช่วงก่อนหน้าก็เป็นไปได้นะครับ ตลาดหุ้นเลยปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรง ประเด็นถัดมานะครับมันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณคืนวันพฤหัสนะครับ โดยทางเฟดเนี่ยได้ออกมาเผยถึงการทำ stress test ต่อสถาบันการเงินของสหรัฐนะฮะใน ในรอบปีนะครับ ถึงแม้ว่าภาพรวมเนี่ยมันจะยังเป็นที่น่าพอใจนะฮะแต่เฟดเนี่ย ก็มีความเห็นว่า ธนาคารบางแห่งนะครับมีระดับเงินทุนที่ค่อนข้างตึงตัวนะครับต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ถ้าเกิดมันยืดเยื้อมากๆนะครับ ส่งผลให้เฟดเนี่ยต้องมีคำสั่งงดการซื้อหุ้นคืนนะครับ แล้วก็ห้ามจ่ายปันผลในไตรมาสสามนะครับ เกินกว่าที่เคย จ่ายไปในช่วงไตรมาสหนึ่ง มันเลยทำให้พวกหุ้นธนาคารหรือสถาบันการเงินในสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเลยในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวลดลงกัน ในระดับแบบอย่างดาวโจนส์นี่ลบไปเกือบไม่ใช่ลบไปเจ็ดร้อยจุดเลยนะครับ ก็ถือว่าลงแรงกันอยู่เหมือนกัน มาที่ข่าวด้านบวกกันบ้างนะครับ ด้านบวกก็คือ ไอ้เรื่องเอ่อข้อตกลงทางการค้าระยะที่หนึ่งระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับ มันเป็นประเด็นที่คนเนี่ยกังวลกันมาตลอดในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาว่าเอ๊ะสรุปมันจะไปต่อได้หรือไม่หรือไปต่อไม่ได้กันแน่นะครับ ก็สรุปมาแล้วว่ามันยัง go on นะครับคือมันยังไปต่อ มันเลยทำให้ พวกหุ้นที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานในการผลิตพวกสินค้าเทคโนโลยีนะฮะเป็นบริษัทใหญ่ๆที่อยู่ในญี่ปุ่นในเกาหลีใต้ในจีนในอะไรอย่างเงี้ยหุ้นเหล่านี้มันเลยฟื้นตัวกันได้ขึ้นมาค่อนข้างดีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อย่างพวกหุ้น Samsung Electronics พวก หุ้นอย่างพวกโตเกียวอิเล็กตรอนใน ในญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าหุ้น เอส ไอ เอ็ม ซี ที่เป็นหุ้นจีนนะแต่จดทะเบียนอยู่ในฮ่องกงก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดี นะครับ มันมีประเด็นนอกจากเรื่อง เอ่อ ข้อตกลงทางการค้าระยะที่หนึ่งที่มันชัดเจนด้วยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนพูดถึงตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ แล้วก็ในยุโรปเนี่ยทั้งภาคการผลิตและภาคบริการ มันมีสัญญาณการฟื้นตัวที่ดีต่อเนื่องนะครับ ซึ่งถ้าภาคการผลิตและภาคบริการมันมีการฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้การจ้างงานในอนาคตเนี่ยดีขึ้นด้วยเช่นกัน นะครับ แต่ว่าข่าวพวกนี้มันโดนกลบไปด้วย เรื่องการแพร่ระบาดรอบใหม่ในสหรัฐนะมันเลยทำให้แบบ ข่าวดีพวกนี้โดนกลบไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่ตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับ อย่างที่ที่จีน แต่ที่จีนก็คุมได้ดีนะฮะ จีนเนี่ยระบาดก่อนคุมได้ก่อนเศรษฐกิจเปิดก่อนนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็ฟื้นตัวได้ก่อน กิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็ฟื้นตัวได้ก่อนเช่นกันนะครับ ก็มันใกล้จะจบไตรมาสสองแล้วนะครับ เหลือแค่วันสองวันเท่านั้นเองนะครับ ไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ ถือว่าเป็นไตรมาสที่ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะ แต่เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าที่มันฟื้นตัวดีมากๆเนี่ยมันมีอยู่สองปัจจัย ปัจจัยแรกนะครับ ก็คือการอัดฉีดสภาพคล่องของธนาคารกลางทั่วโลกโดยเฉพาะเฟดนะฮะที่อัดฉีดเข้ามาหนักมาก แล้วก็กดดอกเบี้ยลงมาอยู่ที่ระดับต่ำที่สุดในประวัติการนะครับ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดหุ้นมันลงแรงมากลงแบบแบบแพนิคแบบตกใจสุดๆแบบหลายวันติดกันแบบ ลงแบบระดับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะภายในหนึ่งเดือนนะครับ พอมันมีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาอะไรเข้ามาเนี่ย การฟื้นตัวของตลาดหุ้นเนี่ยมันเลยฟื้นตัวได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่าในไตรมาสสามนะครับคงจะหวังภาพที่เกิดขึ้นแบบไตรมาสสองเนี่ยไม่ได้อีกละ นะฮะการลงทุน เราคงจะต้องเน้นไปที่หุ้นที่มีคุณภาพสูงๆเป็นหลักเลยนะครับคำว่าหุ้นคุณภาพสูงเนี่ยก็คือหุ้นที่มีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งนะครับหนี้สินไม่สูงหรือว่าต่ำเลยยิ่งดีนะฮะแล้วก็เป็นสินค้าและบริการที่คนส่วนใหญ่เนี่ยขาดไม่ได้นะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดเนี่ยค่อนข้างจำกัดหรือบางบริษัทเนี่ยได้รับผลกระทบเชิงบวกด้วยซ้ำนะครับจากการแพร่ระบาด ซึ่งหุ้นที่มีคุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยก็มักจะเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม ที่เราเรียกว่ากลุ่มเศรษฐกิจใหม่หรือว่าพวก New Economy นะครับอย่างพวกหุ้นเทคโนโลยีหุ้น Semiconductor หรือว่าหุ้น Healthcare อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ หุ้นพวกนี้ก็น่าจะยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่สำหรับในไตรมาสสามแต่อาจจะไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นดีมากแล้วเหมือนในไตรมาสสอง ปัจจัยหลักๆที่จะมาขับดันตลาดหุ้นในไตรมาสสามได้เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของความคืบหน้าและความชัดเจนของการพัฒนาวัคซีนเป็นหลักเลยนะครับ ในช่วงเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยเชื่อว่าความชัดเจนของวัคซีนเนี่ยมันจะต้องชัดเจนกว่าช่วงนี้พอสมควรละนะครับเพราะว่ามันต้องพยายาม ผลิตออกมาเพื่อใช้ให้ได้ภายในปีนี้นะฮะคือภายในไตรมาสสี่นี้นะครับ ก็ภาพรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันในรายตลาดกันนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวขอไปสั้นๆแล้วกันนะครับไม่ไม่ลงรายละเอียดเยอะมากนะครับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรง นะฮะ ปัจจัยหลักเลยที่เข้ามากดดันเนี่ยนอกจากเรื่องการแพร่ระบาดรอบใหม่ที่มันยังมันยังอยู่ในระดับสูงมากกว่า สี่หมื่น รายแล้วเนี่ยก็คือเรื่องที่ทางเฟดนะครับได้มาทำ stress test อย่างที่ผมได้เรียนมาในตอนต้นกับสถาบันกับพวกสถาบันการเงินในสหรัฐนะครับถึงแม้ผลรวมเนี่ยมันจะออกมาเป็นที่น่าพอใจ แต่ว่าธนาคารบางแห่งอาจจะมีระดับเงินทุนที่ค่อนข้างตึงตัวนะครับจึงได้มีคำสั่งให้งดซื้อหุ้นคืนนะครับแล้วก็จำกัดการจ่ายเงินปันผลในไตรมาสสามให้อยู่ในระดับไม่เกินจากที่จ่ายไปในไตรมาสหนึ่ง ส่งผลให้หุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ ดาวโจนส์เนี่ยลบไปถึงเจ็ดร้อยสามสิบจุดเลยหรือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยลบไปเจ็ดสิบสี่จุดหรือ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ NASDAQ หนึ่งร้อยลบไปสองร้อยห้าสิบสองจุดหรือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าลบกันค่อนข้างเยอะนะครับ หุ้นสถาบันการเงินอย่างพวก เจ พี Morgan นะฮะลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ Citigroup นี่ลบไป ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยส่วน Goldman Sachs นี่ลบไปถึง แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เรียกที่เรียกได้ว่าพวกหุ้นเหล่านี้ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นดีๆในวันพฤหัสเนี่ย คืนหมดเลยนะครับคืนเยอะกว่าด้วยนะครับเพราะลงแรงกว่าที่มันขึ้นมาในวันพฤหัส มาที่ตลาดหุ้นในเอเชียบ้างมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับก็คือ เอ่อทาง อังกฤษเอ่อหรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ย ได้เขาเรียกว่าไง ได้อนุญาตนะครับให้บริษัทหัวเว่ยนะครับ มาลงทุนทำศูนย์วิจัยและพัฒนานะฮะมูลค่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ในสหราชอาณาจักรได้นะครับปัจจัยนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างบวกต่อพวกหุ้นเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็หุ้นที่เกี่ยวกับการผลิตสินค้าเทคโนโลยีนะครับมันเป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าแบบ ความขัดแย้งทางการค้าหรือว่าการ ปิดกั้นการแบนหัวเว่ยเนี่ยดีขึ้นนะครับพวกหุ้นเซมิคอนดักเตอร์ในเอเชียเนี่ย มาเลยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีนะครับอย่างหุ้น เอส ไอ เอ็ม ซี ที่อยู่ในฮ่องกงนะครับแต่ว่าจริงๆเป็นบริษัทจีนนะแต่จดอยู่ในฮ่องกงนะครับบวกขึ้นมาถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็หุ้นที่เกี่ยวกับผู้ผลิตชิ้นส่วนที่สำคัญที่ใช้สำหรับในการผลิตพวกโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับอย่าง Sunny Optical ที่ทำพวกตัวกล้องในโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็บวกขึ้นมาถึง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างในญี่ปุ่นนะครับหุ้นโตเกียวอิเล็กตรอนก็บวกได้ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเกาหลีใต้นะครับหุ้น Samsung Electronics ก็บวกได้ถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าหุ้นในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ในเอเชียเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีตอบรับกับข่าวของทางหัวเว่ยข่าวนี้เลยนะครับ มาที่ในยุโรปกันบ้างนะครับยุโรปเนี่ยก็ดัชนีก็ปรับตัวลดลงนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับแรงมากนะฮะ ดัชนีเนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับสำหรับวันศุกร์ ปรับตัวเพิ่มขึ้น อยู่ในแดนบวกแล้วก็ลดลงอยู่ในแดนลบสลับกันไปสลับกันไปอยู่ สองสาม รอบอยู่เหมือนกันแต่สุดท้ายก็ พอในช่วงท้ายตลาดพอตลาดหุ้นสหรัฐเปิดมาแล้วก็ ดัชนีลงแรงนะครับตลาดหุ้นยุโรปมันก็เลยลงไปเลยนะครับแล้วก็ปิดติดลบไปนะแต่ก็ลบไม่ได้แรงมากนะครับลบไป หนึ่งจุดสี่สอง จุด ลบไป ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางด้านประธาน อี ซี บี นะครับคุณคริสตินลากาดนะฮะก็ได้ออกมากล่าวว่า ยูโรโซนเนี่ยเศรษฐกิจของ ยูโรโซนนะครับได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะฮะแต่ก็มีความกังวลใจในเรื่องการแพร่ระบาดระลอกที่สองอยู่เช่นกันนะครับ สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อเนี่ยเขาต้องการกระตุ้นนะครับให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ด้านเกี่ยวกับการรับมือการแพร่ระบาดเนี่ยให้เตรียมตัวให้ดีๆนะครับ อย่าประมาทอย่ากาดตกนะฮะทำให้ความแล้วก็ให้ นักลงทุนเนี่ยมองถึงความเสี่ยงตรงนี้เอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะหุ้นธนาคารก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะฮะตามตลาดหุ้นสหรัฐ Deutsche Bank ก็ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนใน Banco Santander ของ สเปนก็ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ กว่าเหมือนกันนะครับ พอตลาดหุ้นไม่ดีอะไรไม่ดีทองคำก็ฟื้นตัวอีกแล้วนักลงทุน Risk on ลดลงนะครับทองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญนะฮะค่าเงิน ยู เอส Dollar Index ก็ทรงตัวนะครับไม่ได้อะไรมากปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยมาปิดที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่หก จุด มาที่ตลาดหุ้นสุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ เล็กน้อยนะครับบวกขึ้นมาสี่จุดกว่า ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ตามตลาดหุ้นใน ในภูมิภาคส่วนใหญ่ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ตามตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนวันพฤหัสนะครับ แต่ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างน้อยนะถ้าเทียบกับตลาดอื่นๆส่งผลให้ทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ย ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ติดลบไปประมาณ สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบๆ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับเพราะว่าต้นสัปดาห์ก็หุ้นธนาคารก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับแล้วช่วงกลางๆสัปดาห์ก็มาปรับลดแรงลดลงแรงอีกทีหนึ่งนะครับ ภาพรวมเลยออกมาติดลบค่อนข้างแรงอยู่ ในภาพรายสัปดาห์นะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับมีแค่สองกลุ่มนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นดีที่สุดเลยก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับบวกขึ้นมา สองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ผลบวกมาจากเรื่อง ที่ว่าความชัดเจนของข้อตกลงทางการค้าระยะที่หนึ่งอ่ะมันยังดำเนินต่อไปนะครับเพราะว่าหุ้นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันส่งออกไปที่จีนหรือว่าส่งออกไปที่ประเทศอื่นๆที่มันเกี่ยวกับพวก ห่วงโซ่อุปทานในการผลิตสินค้าเทคโนโลยีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนกลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวลดลงมากที่สุดนะฮะก็คืออสังหาริมทรัพย์ลบไปถึง หกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ให้บริการด้านการเงินเนี่ยลบไป หกจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธนาคารลบไป ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ลบกันแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับกลุ่มเหล่านี้ ก็ภาพรวมของตลาดหุ้นต่างๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้นิดนึงนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับปัจจัยที่หนึ่งนะครับเฟดเนี่ยได้ทำ stress test ธนาคารพาณิชย์ในสหรัฐนะครับภาพรวมเนี่ย ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับแต่ก็มีคอมเมนต์มาว่าธนาคารบางแห่งนะครับค่อนข้างมีเงินทุนที่ตึงตัว จึงส่งผลให้เฟดเนี่ยได้ออกคำสั่งให้ธนาคารพาณิชย์ทั้งหมดเนี่ย ห้ามซื้อหุ้นคืนนะครับรวมถึงห้ามจ่ายปันผลในไตรมาสสามนะครับเกินกว่าที่ได้จ่ายไปในไตรมาสหนึ่ง หุ้นในกลุ่มธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินอื่นๆเนี่ยก็ปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงนะครับ ปัจจัยที่สองนะครับการแพร่ระบาดรอบใหม่ในสหรัฐเนี่ยยังดูไม่ดีเลยนะฮะตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยยังสูงกว่า สี่หมื่น รายต่อวันพวกรัฐใหญ่ๆอย่างแคลิฟอร์เนียนะครับฟลอริดาหรือว่าเท็กซัสตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่ในระดับ ห้าพัน หกพัน คนต่อวันตลอดเลยนะครับปัจจัยนี้เนี่ยเป็นปัจจัยหลักที่จะเข้ามากดดันตลาดหุ้น สหรัฐนะครับในช่วงระยะสั้นๆนี้นะครับหรือว่าในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้รวมถึงตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยนะครับ ปัจจัยสุดท้ายนะครับบริษัทหัวเว่ยได้รับอนุญาตให้ตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนามูลค่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์นะครับในสหราชอาณาจักรได้ส่งผลบวกต่อพวกหุ้นเซมิคอนดักเตอร์ในเอเชียกันค่อนข้างดีเลยไม่ว่าจะเป็นของจีนนะครับของเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับหุ้นเหล่านี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีเลยในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ภาพรวมตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับในวันศุกร์รวมถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันอังคารวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ